ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพอกันกับฉลามน้อยทองเนตรนะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ หาเบิงสวนนะครับ อ่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเนาะ วันนี้จะพามาเบิงนะครับสวนผสมผสานนะครับพิกัดอยู่บ้านหนองบัวแดงนะครับอ่าตำบลนาเจริญนะครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลเฮาเนาะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ สวนเพิ่นเฮ็ดแบบผสมผสานมีคลองน้ำนะครับ มีคลองน้ำมีสาปลานะครับนี่ สวยงามแฮงครับนี่ ปล่อยปลานะครับ สวน อ่า ค่อนข้างจะเฮ็ดออกมาได้ดีนะครับ มีคู่ยางระหว่างตรงกลางนะครับพร้อมกับ ปลูก นะครับ อ่า พืชไม้ผลแล้วก็พืช หลากหลาย ในพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ เป็นพื้นที่หนึ่งไร่ อ่า เดี๋ยวจะพายางครับไปเบิ่งครับ นี่ครับ สุดยอดแฮงครับนี่ ต้นกล้วยนะครับ บักฮวกบักฮุงบักพริกนะครับ ก็สวยงามแฮงเขียวงามนะครับ เป็นเพราะว่ามีคลองน้ำนะครับ เฮ็ดแบบไอเดียนี่ก็สุดยอดเลยครับ แล้วก็เอาไม้ผลนะครับ มาลงตรงกลาง แล้วก็ปลูกบักพริกบักเขือนะครับ ลงไปนี่ครับกำลังลง ถือว่า จัดสรรได้ดีแฮงนะครับ เป็นพื้นที่ระยะห่างกับพอดีพอดีนะครับ คู่กลางนะครับคลองน้ำ ขุด อ่าเมตรห้าสิบนะครับ กำลังพอดีนะครับ อ่าแล้วก็ปล่อยน้ำ บ่ต้องหดน้ำนะครับ สำหรับต้นกล้วยทางด้านข้างหดแต่อยู่ตรงกลางนะครับ ดีแฮง ออกแบบดีแฮงครับนี่ สุดยอดเลยครับ ดูจากสวนแล้วนะครับเฮ็ดได้ประมาณสอง สองปีนะครับ อยู่ประมาณสองปี แต่เฮ็ดได้งามแฮงครับ เฮ็ดได้สวยงามแฮงอีหลี ภาพโดยรวมนี่เขียวแฮงครับ ขนาดนาแล้งนะครับ เดือนเมษาครับผม เบิ่งแต่ละครับพี่น้อง สวนนาแล้ง งามแฮงงามหลาย นะครับ เขียว พวกไม้ผลนะครับบ่ว่าสิเป็นบักม่วง ละมุดนะครับ บักพร้าวน้ำหอมกล้วยนะครับ บักฮุง บักพริกนะครับ นี่ครับพุทราเพิ่นก็เพิ่งลง พุทรานะครับ บักทันนะครับ อืมสุดยอดเลยครับ สำหรับคลองน้ำนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับนี่ เพิ่นจะบ่ได้ ขุดนะครับให้มันเชื่อมกัน เป็นคลองไผคลองมันนะครับ ซึ่งเฮ็ดแบบนี้ก็เป็นผลดีนะครับ ดีแฮงก็คือ เฮาเรียกปล่อยปลาได้แต่ละชนิดนะครับ มันก็จะบ่อันนี้กัน นะครับนี่เป็นคลองน้ำ เหมือนเป็นคลองสายไกลเลยครับ ดีแฮงประมาณพอดีพอดีเลยครับนี่ ตัวนี้ถั่วพุ่มครับ งามแฮงพี่น้องพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ พี่น้อง เฮ็ดได้ดีแฮงนะครับ มามื้อนี้บ่พอเจ้าของเพิ่น นะครับพอแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ ฟันฟืนอยู่ เลยบ่ได้สอบถามนะครับ วิธีการปลูกเพิ่นเฮ็ดจั่งใด อาจจะรอบหน้านะครับ จะเข้ามาอัปเดตให้นะครับ เพื่อพบกับเจ้าของสวนผู้เพิ่นลงมือเฮ็ดลงมือทำนะครับเนาะ วันนี้มา พามาเบิ่งนะครับสะก่อน โอ้เฮ็ดดีแฮงพี่น้อง สามปีสี่ปีข้างหน้านี่ได้ผลผลิตนะครับนี่ เบิ่งติล่ะ แต่ละคลองนะครับ สวยงามแฮง ขุดเป็นคลองนะครับคลองไปคลองมัน แล้วก็ปล่อยปลาได้แต่ละชนิดเลยครับนี่ บ่ว่าจะเป็นปลาดุกปลาหมอนะครับปลานิลปลาตะเพียนก็ได้ ข้างล่างลงไปเพิ่นก็เลี้ยงงัวครับงัวประมาณ ยี่สิบกว่าตัวนะครับ หลายแห่งพุ่นครับอยู่พูนไกลๆครับ ครับงัวควายเพิ่น เป็นสวนต้นแบบสำหรับไอเดียนะครับเนาะ ก็ดีนะครับนี่ ลมกำลังเย็นสบายครับพี่น้อง ครับผมพื้นที่หนึ่งไร่ ดีแห้ง ล้อมแล้วก็ปล่อยปลานะครับ เป็นการ เปลี่ยนพื้นที่ให้มัน <coughs> มีประสิทธิภาพนะครับ ดีแห้ง หลักๆนะครับ ที่ผมเห็นอยู่น้ำใต้ต้นไม้นะครับ ก็จะเป็นมูลนะครับ ขี้งัว นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นขี้งัว นี่ครับ น้ำเงากล้วยนะครับ น้ำ อันนี้ก็จะเป็น มูลขี้งัว เป็นการเฮ็ดสวนแบบอินทรีย์นะครับนี่ ขี้งัวก็ดีครับ มันจะเขียวได้สองปี เขียวได้ดน นะครับ บักทั่วนะครับก็มี <coughs> บักทั่วก็มีพี่น้อง บักทั่วก็ปลูก บักทั่วพุ่ม นะครับ บักฮุงกำลังใหญ่ โอ้ ดีดีดีครับ สุดยอดครับ ฟังท่านนี้ก็จะมีพวกพืชผักสวนครัว นะครับนี่ บักเขือนะครับ บักเขือใบกะเพรา ก็มีคือกันนะครับนี่ พืชผักสวนครัวนะครับ ฟังท่านนี้ อยู่ไกลคนนะครับก็ปลูกพืชผักสวนครัว สุดยอดเลย บักเขือสุกเต็มเลยครับนี่ สุดยอดเลยครับนี่ เบิ่งได้ครับภาพรวม ตรงที่อยู่ไกลคนนะครับเพิ่นก็จะปลูกบักพริกนะครับนี่ เป็นพวกพริกนะครับพืชผักสวนครัวเอาไว้ไกลๆนะครับ ในพื้นที่หนึ่งไร่ที่เหลือกับปลูก ไม้ผลออกไปนะครับ บักพริกก็หลายต้นครับนี่กินบ่เบิดเลยหน่วยดกแห้งครับพี่น้อง หน่วยดกแห้ง ที่ครับทีละต้น สุดยอดในความพอเพียงนะครับนี่พื้นที่หนึ่งไร่ครับ เฮ็ดดีแห้ง เขียวนะครับนี่ หนึ่งไร่กำลังดูแลทั่วถึงครับกำลังพอดีพอดีนะครับนี่ สวยงามแห้งครับบานกำลังงามนะครับ เฮ้ยสุดยอดนะครับ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้า นะครับกล้วยหอมทอง นะครับ ปลูกผสมผสาน พริกมะละกอเต็ม สมบูรณ์อยู่ในพื้นที่หนึ่งไร่นะครับมีปลากินนำ ที่เหลือน่าจะค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ดูจากดินกับพึ่งหลอกคลองใหม่ อ่าครับเป็นการค่อยๆเฮ็ดเอาครับม่วนนี้ เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะครับในพื้นที่หนึ่งไร่นะครับสำหรับผู้ใดที่บ่ค่อยมีพื้นที่หลาย นะครับก็เอาไปเป็นแบบอย่างนะครับ อ่าหนึ่งไร่เท่านั้นนะครับเฮ็ดกำลังดีเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบซ้ำนี้เนาะไว้พอกันไหมครับผมกับฉลามน้อยทองเนตรนะครับ มื้อนี้ออกจากออกนอกสถานที่นะครับพามาเบิงสวนงามๆนะครับ สุดยอดเลยครับพอกันไหมครับผมคลิปหน้ากับฉลามน้อยทองเนตรนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมและก็ติดตามมาตลอดเลยครับขอบคุณครับ